สวัสดีค่ะทุกๆคนป้าโอ๊ตไปดูช่องเมียฝรั่งมานะคะ แล้วไปเจอช่องเพื่อนกันนะคะ ช่องยายโสนะคะ อยู่ต่างประเทศ เขาคุยกับเพื่อนเขานะคะ เพื่อนเขาชื่ออะไรป้าโอ๊ตจำไม่ได้ ฟังเขาไม่ค่อยเข้าใจทั้งหมดไง เพราะว่าเขาพูดภาษาอีสานกันนะคะ โอ๊ตชอบที่เพื่อนเขาพูดนะคะ โอ๊ตตัดมาบางส่วนให้คุณฟังกันนะคะว่าเขาคุยอะไรบ้าง หลังจากที่ฟังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจอโป๊ตตอนท้ายอีกทีนะคะโป๊ตชอบอะในความคิดของเขาในสิ่งที่เขาไปเจอมานะคะ มาฟังเขาคุยกันก่อนละกัน แล้วมาเจอโป๊ตอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากฟังเขาคุยกันจบแล้วนะคะ
เว้าคือเว้าง่ายเนาะปานซื้อซื้อตั๋วรถเมล์
<chuckles> เออ
ไปตลาดเนาะโอ้ย
โอ๊ย ไปเมืองไทยแต่ละเที่ยนี่ก็
สิจอง
เออ
ตั๋วเครื่องบินได้สิซื้อได้ว่าสิได้ไป
อืม
บ่แม่นง่ายๆเด้อ
อืม
เขาเห็นเขาไปเห็นบ้านเฮาจังซี่แหละ
อืม
อันนี้ฉันบ่ได้ว่าเธอ เพราะว่าเธอกับฉันมันก็คือกันแหละเขาเห็นอุ้ยคันเป็นข่อยข่อยบ่เอาดอกผัวบ่รวยเฒ่าจังซี่เอ้าฝรั่งก็บ่แม่นฝรั่งว่าฝรั่งสิรวยสุคนก็คือคนไทย
อืม จ้ะ แบบ
มันมันอยู่ทุกประเทศทุกสัญชาตินั่นแหละ มันมีรวยมีจน
อืม อืม
คือเฮาเอาสรุปง่ายๆคือเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่แหละ
เออ ๆ ๆ
เป็นหยังเจ้าคือบ่ได้หลายสุสุปีสุปี
เออ
ใครจะว่ายังไงเราไม่เคยดูถูกคนก่อน
อืม
แต่ที่เราไม่ค่อยคลุกคลีกับผู้คน ส่วนมากบางคนเขายังไม่รู้จักนิสัยเรา
อืม
เราส่วนคนทุกวันนี้
อืม อืม
คบคนคบเพื่อน รูปร่างหน้าตา เอาที่ฐานะที่รูปร่างหน้าตาการแต่งตัวท่านนี่เห็นมากับตาแล้วไทยตั้งแต่ถุงเท้าเนี่ย
อืม อืม เออ
มันใส่ของมียี่ห้อ
เออ ๆ เออ
แบรนด์เนมกางเกงถุงเท้า ที่เราอยู่กรุงเทพ
อ้าว แสดงว่าเราบ่มีแบรนด์เนมนี่เขาบ่คบเราบ่ จั่งใด
ก็ย้อนถ้าบอมีแบรนด์เนมนี่แหละเขาถึงไม่คบก็ถึงบอกว่าฉันไม่เอาหรอกผัวก็ไม่รวยผัวก็แก่
<laughs> เออเออ
ฉันก็บอกขอบคุณค่ะใครไม่คบฉัน
ๆ เออ อา
และคุณถามฉันบ้างไหมฉันคบคุณไหม
นั่นนะคะก็เป็นบทสนทนาบางส่วนนะคะ ใครสนใจอยากจะเข้าไปฟังวิดีโอที่เขาคุยกันเต็มๆนะคะโบจะใส่ช่องยายโสเอาไว้ให้นะคะ เขาคุยกันในแบบที่เขาอะไปเจอมาไปประสบมานะคะ หลายๆคนที่อยู่ในสถานภาพหรือสถานการณ์แบบเขาเนี่ย ซึ่งป้าโอ๊ตอะไม่เข้าใจ ป้าโอ๊ตอะพยายามจะเข้าใจคุยกับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ในหมู่บ้านหลายๆคนนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็มาพูดคุยกัน มาให้ข้อมูลให้น้องๆที่จะมาเป็นสายฝอเนี่ยคิดเยอะๆนะคะ นี่เป็นอีกข้อมูลหนึ่งจากคนที่เขาอยู่ในสถานการณ์จริงๆเลยนะคะ เขาก็ไปเจอมา เจอผู้คนในหมู่บ้านเดียวกัน หรือผู้คนที่ ไปพบมา แล้วก็มีฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยนัก แล้วก็มีสามีฝรั่งเหมือนกัน แล้วก็มีการ แบ่งแยกนะคะ เปรียบเทียบกัน นี่คือ จริงๆเลยนะที่เขาเจอมาของโบ๊ทอะไม่มีแบบนี้นะคะ โบ๊ทไม่ได้มีสถานการณ์ที่เขาประสบมานะคะ หลายๆคนที่โบ๊ทได้ รู้จักแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับเขาที่อเมริกาเนี่ย เขาก็เป็นคล้ายๆนะคะ บางคนก็รวยกว่าโบ๊ท บางคนก็คล้ายๆกันฐานะ เท่าๆกัน สามีทำงานบริษัท บริษัทใครบริษัทมันนะ ไม่ใช่บริษัทเดียวกันนะ เขาก็มีพื้นเพ ตอนอยู่ไทยก็ อยู่กลางๆธรรมดาไม่ถึงกับยากจนนัก ใครที่อยู่ยากจนมากๆก็มีนะ โบ๊ทก็ไม่ได้เข้าไปคุกคีวงในกับเขาเยอะ เนื่องจากว่าโบ๊ทอะเป็นคนที่เยอะ แล้วโบ๊ทอะคุยกับคนอื่นเขาอะ ไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่ พอเขาคุยเรื่องที่โบ๊ทไม่รู้ แล้วโบ๊ทก็จะคุยเรื่องที่เขาไม่รู้ ดังนั้นโบ๊ทก็เลยไม่ได้ไปสุงสิงกับใครมากนัก ไม่ใช่ว่าเข้ากับใครไม่ได้นะ เข้าได้ แต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ส่วนคนอื่นเขาจะคิดว่าโบ๊ทอะเข้ากับพวกเขาไม่ได้หรือเปล่า อันนี้โบ๊ทไม่รู้นะ ไม่เป็นไรนะคะ เวลาเขามีปาร์ตี้ ถ้าโบ๊ทจะไปโบ๊ทก็ไปได้ โบ๊ทก็ไปคุยทักทายธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็ไปกินอาหารไปถ่ายรูปอัดวิดีโอเท่านั้น ส่วนการสนทนา อะไรที่มีความสนใจ จะเหมือนๆกันเนี่ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไปได้ถ้าจะไปนะ แต่โบ๊ทไม่ได้ไปปาร์ตี้นานแล้วนะคะ โบ๊ทชอบอยู่ของโบ๊ทคนเดียว อยู่กับมิสเตอร์เงียบๆนะคะ สิ่งที่ให้ดูไปแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่โบ๊ทฟังแล้วโบ๊ทอะ ใช่เลย ใช่เลยจริงๆอะ มีแบบเนี้ยเยอะมากๆนะคะ มีการแบ่งแยก เธอไม่ใช้ ของแบรนด์เนม ฉันไม่คบเธอหรอก แบบนี้มีจริงๆนะ โบ๊ทไม่เคยเจอด้วยตัวเอง แต่โบ๊ทเห็น เห็นหลายๆคนที่เขาเล่าในสื่อ เห็นหลายๆคนที่ เขาไปเจอมา แล้วเขาก็พูดกัน เคยไปที่วัดก็เคยได้ยินเสียงกระซิบกระซิบเหมือนกันนะ โบ๊ทอะไม่ได้ไปยุ่งอะไรใคร แต่หูโบ๊ทอะก็เปิดกว้าง <laughs> หูตาโบ๊ทอะชอบสอดส่อง จะเรียกว่าเผือกซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะ จริงๆ ไม่ได้ ไม่ได้แบบชมว่าตัวเองดี ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนดีเด่อะไรนะ แต่เผือกเนี่ยคือยื่นจมูกเข้าไป อยากรู้ถามเลย อันนี้ก็ไปเจอไปจุ้นเกินไป แต่ แต่ธรรมชาติของโบ๊ทเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ถ้าโบ๊ทอยากรู้อะ ส่วนใหญ่แล้วอะโบ๊ทจะเข้าไปไปถามเขาเลย แต่ต้องเป็นคนที่โบ๊ทรู้จักก่อนนะ ถ้าไม่รู้จักโบ๊ทก็ไม่ไปยุ่งกับเขานะ อันนี้คือเผือกเลยนะ ถ้าไม่รู้จักแล้วไปยุ่งกับเขาเนี่ย นี่คือเผือก เผือกกัวใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเจอมานะคะ ที่เอามาให้ฟังอยากให้คนที่กำลังเดินสายฝอนะคะ ได้ฟังแล้วก็ได้รู้ คุณจะได้เตรียมตัว คุณจะได้พิจารณาตัวเองว่าตัวเองจะเป็นแบบไหนยังไงนะ สถานการณ์แต่ละคนที่เจอมาเนี่ย ก็มีทั้งที่อยู่ที่ตัวบุคคลจะปรับยังไงด้วยอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเนี่ย เหมือนกับที่เขาคุยกันเนี่ย ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจคนอื่นเท่าไหร่ อย่างที่สุดท้ายก่อนจบโปชอบมากเลยอะ่ะ เขาไม่อยากคบเพราะฉันไม่มีแบรนด์เนม แล้วถามฉันไหมว่าฉันอยากคบเธอหรือเปล่า โบชอบอันนี้มากๆเลยนะคะ คุณดูแล้วคุณได้ประโยชน์โบดีใจนะ แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณมาบอกว่าทำไมเรื่องตัวเองไม่มีแล้วเอาเรื่องของคนอื่นมาให้ดู อันนี้โบไม่ใส่ใจนะ แสดงว่าคุณไม่เข้าใจจุดประสงค์ที่โบเอามาให้ดูนะคะโบไม่ได้ว่าอะไรเขาเป็นเรื่องที่ดีน่าจะรู้เอาไว้นะคะ ถ้าคุณอยากจะฟังเขาคุยกันเต็มๆโบใส่ช่องเขาไว้ให้นะคะ ไปฟังได้ เขามีอะไรที่คุยกันดีๆอีกแหละ แต่โบอะยังฟังไม่หมด ไม่ได้ดูทุกวิดีโอหรอก เพราะว่าฟังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เขาคุยภาษาอีสานกันนะคะ โบอะไปคอมเมนต์เอาไว้แล้ว อยากจะเชิญเพื่อนเขาอะมาเป็นแขกรับเชิญ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้คำตอบไหมนะคะ ยังยังมีอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่โบอะอัดเอาไว้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ดีๆอ่ะมีประโยชน์นะคะกับทุกๆคนนะคะที่เป็นน้องนางบ้านนาโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานทางชีวิต เหมือนเหมือนกับคนที่เขาคุยนี่แหละนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ